วันนี้ออนสาวยโสธรคนไกลแม่จะนำเสนอเมนูนี้นะคะ พี่น้องคะ พล่ากุ้งนะคะ พล่ากุ้งแล้วก็ผักสดๆ จากสวนครัวเราเองนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค เราไปดูการทำเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ออนสาวยโสธรคนไกลแม่ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ออนจะมาเฮ็ดพล่ากุ้งนะคะเนาะ มีอะไรบ้าง กุ้งนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเครื่องปรุงออนก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆ กันนะคะ เดี๋ยวออนจะมาบอกส่วนผสมไปพร้อมๆ กันเลยว่าออนใส่อะไรบ้างเนาะ อ่ะ มา อันนี้ก็ถ้วยภาชนะที่เราจะใช้นะคะ ทุกคน ออนขอขยับมาอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็นนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ออนก็จะมีตัวนี้ ใส่นี้ไปก่อน มีผงชูรสแล้วก็ผงไก่นะคะ รวมกัน เสร็จแล้วออนใส่น้ำส้มสายชูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแล้วแต่ว่าผู้ใดมักอีหยังเด้อค่ะ ออนมักน้ำส้มสายชูออนก็ใส่ น้ำปลานะคะทุกคน ออนไม่ใส่หมดนะ ออนเอาเหลือไว้ก่อนนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเค็ม แล้วก็นม อันนี้นะคะ นมคาร์เนชั่นนะคะ ทุกคนค่ะ ออนใส่ลงไป เสร็จแล้วตัวนี้เป็นนางเอกของงาน พริกเผานะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ลงไป พอใส่แล้วเราก็มาผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะเนาะ เราจะใส่ เห็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย เราคนลงไป แล้วก็ออนก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งเรียบร้อย ลวกน้ำเสร็จเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย ผสมนะคะทุกคนค่ะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็พริกนะคะ ก็จะมีอันนี้เครื่องไอ้เคียงนะคะ มีหอมเขียวนะคะ ต้นหอม แล้วก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ตะไคร้หั่นซอยนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกขี้หนูเนี่ย พริกจินดาเรานั่นแหละ แล้วก็ออนใส่มะระขี้นกลงไปด้วย เพราะว่าออนชอบ มันจะเข้ากันดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมหั่นนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ นี่แหละ แล้วก็มีสะระแหน่ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่แล้วแต่เราชอบผักอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มันไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ออนให้เห็นชัดๆ นะคะเนาะ อร่อยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง หิวเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ โอเค พี่น้องคะ เบิ่งให้เบิ่งชัดๆ เลยนะคะ โอเคนะคะเนาะ อ่ะ ให้ดูชัดๆ มันก็จะเห็นบ่ อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆ กัน แซ่บไหม กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ โอ้ย พี่น้องคะ อ่ะ ดู แซ่บ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ออนใส่พริกจินดา 2 เม็ด เพราะว่าพริกบ้านออนพริกเม็ดใหญ่นะคะเนาะ ออนก็ใส่ 2 เม็ด พี่น้องแซ่บ ออนขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวเรามาตักใส่จาน โอเคนะคะ โอเค แล้วก็ตักใส่จานลงไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ดูความอร่อย เสียงเครื่องบิน โอ้ย บ้านเราเจริญนะคะ มีเครื่องบินวิ่งผ่านด้วย โอ้ โอเค โอเค เนี่ย เป็นไงบ้างคะทุกคนคะ โอเคนะคะ ดูแบบน่าทานมากเลยนะคะ โอเค ออนสาวยโสธรนะคะ คนไกลแม่ก็กลับลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ ทุกคนคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บาย